กายคือจุดจบ แต่กิเลสคือจุดเริ่มต้นของภพชาติใหม่ คำสอนจากหลวงปู่เทสก์ เทสรังสี วัดหินหมากเป้ง จังหวัดหนองคาย จิตเตสังกิริเถ ทุคติปฏิกังขา จิตเตอสังกิริเถ สุคติปฏิกังขา เมื่อจิตเศร้าหมอง ทุคติเป็นอันหวังได้ เมื่อจิตไม่เศร้าหมอง สุคติเป็นอันหวังได้ เวลาที่คนเราตายไปแล้ว กายกับจิตมันแยกจากกันอย่างไร หลายคนเคยได้ยินคำพูดที่ว่า ตายแล้วไปเกิดหรือตายแล้วไม่สูญ แต่ก็ยังไม่รู้แน่ว่า จิตมันไปไหน กิเลสมันยังอยู่หรือเปล่า แล้วอะไรคือสิ่งที่พาเราเวียนว่ายตายเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เรื่องนี้ครูบาอาจารย์ท่านภาวนาเห็นด้วยจิตของท่านเอง ท่านถึงได้สอนเอาไว้ให้เราได้พิจารณา เพราะมันเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราทุกคน ไม่ว่าจะจนหรือว่ารวย อยู่บ้านหรือว่าอยู่ป่า เรื่องนี้หนีกันไม่พ้น หลวงปู่เทสก์ เทสรังสีได้สอนเอาไว้ว่า กายกับจิตที่แม้ทำงานร่วมกัน แต่กลับไม่ใช่สิ่งเดียวกัน เมื่อกายแตกดับ จิตอาจยังไม่ดับ หากว่ายังมีกิเลสหลงเหลืออยู่ แล้วกิเลสคืออะไร ทำไมถึงผูกพันกับจิตของเราได้ แม้ร่างกายจะดับไปแล้ว และที่สำคัญ เราจะฝึกจิตให้หลุดพ้นจากความทุกข์เหล่านี้ไปได้อย่างไร เรามาฟังคำตอบได้จากคำสอนของหลวงปู่เทสก์กันครับ ทำไมจิตจึงไม่ตายไปกับกาย กายและจิตเมื่อยังปกติดีอยู่ ย่อมทำงานร่วมกันได้ทุกกรณี หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชำรุดพิการ นั่นแหละจึงจะทำงานร่วมกันไม่ได้ เพราะขาดสายสื่อสัมพันธ์กัน สายสื่อสัมพันธ์ที่ว่านี้ หลักวิชาแพทย์เขาเรียกว่าเซลล์ เช่นเซลล์สมอง สั่งงานให้คิดให้ส่งส่วยไปต่างๆนานาเป็นต้น ทางพุทธศาสนาเรียกว่าประสาท เช่นประสาทตาทำให้เห็นรูป ประสาทหูทำให้ได้ยินเสียงเป็นต้น แต่บางทีหมอเขาก็เรียกคนที่มีความคิดไม่ปกติ ว่าคนประสาทเสื่อมเหมือนกัน จะอย่างไรก็ตาม นักอบรมจิต หรือผู้ภาวนากรรมฐาน เชื่อมั่นลงแน่แน่วทีเดียวว่า คนตายจิตออกจากร่างแล้วไม่ยอมรับรู้ ไม่ร่วมทำงานกับเซลล์หรือประสาท เซลล์หรือประสาทก็จะไม่มีผลอันใดทั้งหมด เมื่อความอบอุ่นยังมีอยู่ เซลล์หรือประสาทก็อาจยังมีปรากฏอยู่ก็ได้ แต่ไม่มีอันใดเป็นเครื่องรับรอง เพราะจิตผู้รับรู้ไม่มีเสียแล้ว เรื่องนี้เราจะสังเกตเห็นได้จากสัตว์ที่ตายใหม่ๆยังมีไออบอุ่นอยู่ ประสาทหรือเส้นเลือดของมัน ยังกระตุกเต้นอยู่เลย นั่นแสดงว่า เซลล์หรือประสาทมันยังทำงานอยู่ แต่ชีพจรหรือลมมันอ่อนจนไม่ปรากฏเสียแล้ว ที่อธิบายมาทั้งหมดนี้เพื่อแสดงให้เห็นว่า เซลล์หรือประสาท ไม่ใช่จิตเป็นผู้รับรู้สัมผัสนั้นๆเท่านั้น จิตต่างหากเป็นผู้รับรู้สัมผัสนั้นๆแล้วก็ยังไม่ทำให้เกิดกิเลสอันใดขึ้นมาก่อน ต่อเมื่อเกิดตัณหาอุปทาน ดังได้อธิบายไปแล้ว จึงจะเกิดกิเลสขึ้นมา ฉะนั้นถึงเซลล์หรือประสาทจะร่วมทำกรรมด้วยกันกับจิตก็ตาม เมื่อยังอยู่ร่วมกัน ก็ร่วมกันเสวยผลของกรรมนั้นสืบไป เมื่อเซลล์หรือประสาทชำรุด ทำงานตามปกติร่วมใจไม่ได้แล้วกายแตกดับ ผลของกรรมนั้นใจจะเป็นคนรับเอาแต่ผู้เดียว แล้วผลกรรม คือวิบากนั่นแหละจะเป็นมัคคุเทศก์ นำจิตให้ไปเกิดในที่นั้นๆส่วนเซลล์หรือประสาทอันเป็นรูปธาตุ ไม่สามารถสลายตัวหนีไป จากกามภูมิพื้นดินอันนี้ได้ จากนี้แล้วก็ไปก่อตัวขึ้นในที่อื่นอีกต่อไป พระอริยเจ้าที่ท่านชำนาญ ในการเข้าฌานบังคับจิต ให้อยู่ในองค์ฌานอย่างเต็มที่ เข้านิโรธสมาบัติอยู่ได้ตั้งอาทิตย์ ลมหยาบๆไม่ปรากฏ ระบายออกมาทางจมูกเลย เรียกว่าดับลมหายใจเข้าออก แต่ยังไม่ตายร่างกายทุกส่วนยังปกติอยู่ตามเดิม แต่หมดความรู้สึกใดๆทั้งสิ้น ส่วนลมอันละเอียดที่ซาบซ่านไปตามสัมภางกายยังมีอยู่ ถึงเซลล์หรือประสาทจะทำงานอยู่ก็ตาม แต่จิตไม่มารับรู้ด้วยแล้ว พอจะสรุปได้แล้วว่า คนเรานี้เมื่อรูปกับนาม คือกายกับใจยังปกติอยู่ ก็ทำงานร่วมกันไป บางทีจิตคิดจะทิ้งกายก็ทิ้งเอาเฉยๆ โดยกายไม่ยอมรับรู้ด้วยก็มีดังกล่าวมาแล้ว บทกายจะเบี้ยวจิตก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกัน อยู่ดีๆ บางทีช็อกตาย รถทับตาย ตกเครื่องบินตาย เส้นโลหิตแตกตาย จิปาถะ ทั้งๆที่จิตไม่ได้มีเรื่องอะไรกับกายเลย มันแปลก กายกับจิตนี้ ก่อนเขาจะไปอยู่ร่วมกัน ก็ไม่ได้สนิทสนมกันมาแต่ก่อนเลย เวลาเขาจะแยกทางกันไป ก็ไม่ได้บอกเล่า90อะไร โดยเขาไม่ได้มีเรื่องอะไรกันสักนิดเดียว แล้วก็ไม่มีใครจะอาลัยอาวรณ์ถึงกันและกันเลย แยกทางกันไปแล้วก็แล้วกัน ถ้าอย่างนั้น อะไรเล่าเมื่อเจ็บหรือจวนจะตาย ทำให้เป็นทุกข์เดือดร้อน พระพุทธเจ้าตรัสว่า นั่นคือกิเลส ใจมันไปหอบเอากิเลสมาไว้ที่ใจ คนเราเลยถือว่าใจเป็นกิเลส หากใจเป็นกิเลสเสียเอง แล้วใครเล่าจะชำระใจให้บริสุทธิ์ได้ ใจไม่ใช่กิเลส กิเลสไม่ใช่ใจ แต่ใจไปรับเอาช่วงผัสสะ อันเกิดจากอายตนะ เช่นตาเห็นรูปเป็นต้น แล้วเอามายึดไว้ที่ใจ จนเกิดความรักใคร่พอใจ หรือเกลียดโกรธไม่พอใจ จึงทำใจให้มัวหมอง เพราะของสิ่งนั้นเป็นเหตุต่างหาก จึงเรียกว่ากิเลส ธาตุสี่ขันธ์ห้า อายตนะหก เป็นบัญญัติธรรมบอกให้รู้ว่า สิ่งนั้นชื่อว่าอย่างนั้น มีหน้าที่อย่างนั้นต่างหาก จิตเป็นผู้เข้าไปยึดเอาบัญญัติธรรมมาเป็นตนเป็นตัว เมื่อบัญญัติธรรมทำงานตามหน้าที่ของมันอยู่ จิตก็เลยถือว่า ตนเป็นผู้รับหน้าที่ทำงานไปเสียเอง จึงเข้าใจว่าจิตของตนเป็นกิเลส ธาตุแท้ของตะกั่วก็เป็นตะกั่วอยู่ตามเดิม ถึงแม้จะผสมเข้ากันกับทองคำแล้วก็ตาม เมื่อไล่ทองคำออกแล้ว ตะกั่วก็ต้องเป็นตะกั่วอยู่ตามเดิมนั่นเอง กายเป็นรูปธาตุ จิตเป็นนามธรรม สังขารเป็นอาการของจิต คิดปรุงแต่งรูปธาตุมาเป็นพาหนะให้ชั่วระยะหนึ่ง เมื่อหมดความจำเป็นแล้ว ก็ทอดทิ้งไว้ตามเดิมของมันหลวงปู่เทสได้เตือนให้เรารู้ว่า ใจไม่ใช่กิเลส แต่ใจที่ไปยึดกิเลสนั่นแหละคือตัวปัญหา แล้วถ้ามีความเพียรเคร่ง ขนาดทรมานร่างกายทุกวัน แต่ไม่รู้ทันใจล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น เรื่องของนิครนนาฏบุตร นักบวชนอกศาสนาคนหนึ่ง จะเป็นคำตอบเรื่องนี้ได้อย่างชัดเจนครับ ในสมัยพุทธกาลนั้นมีนักบวชผู้หนึ่ง มีนามว่า นิครนนาตบุตร เป็นหัวหน้าลัทธิใหญ่นอกพุทธศาสนา มีสาวกติดตามมาก เขาเป็นผู้เคร่งครัดในวัดปฏิบัติ เน้นการทรมานร่างกาย ด้วยความเชื่อว่า หากบีบคั้นกายให้ถึงที่สุด จะสามารถกำจัดบาปและกิเลสได้ เขาฝึกอดอาหาร เดินเท้าเปล่าบนพื้นร้อน นั่งกลางแดดจ้า ยืนขาเดียวเป็นเวลานาน หรือแม้กระทั่งอยู่ในท่าแปลกประหลาด เพื่อบีบคั้นกายให้ทุกข์ที่สุด เท่าที่มนุษย์จะทนได้ แต่ท่ามกลางการเพียรทางกายอันหนักหน่วงนั้น เขากลับไม่รู้เท่าทันจิตของตนเลย กิเลสเช่นความยึดมั่น ความทะนงตน ความอยากมีชื่อเสียง ยังคงเต็มเปี่ยมอยู่ในใจ อยู่มาวันหนึ่งก็ได้ยินข่าวว่า พระพุทธเจ้าทรงโปรดสาวกของตนบางคน ให้หันมาบวชในพระพุทธศาสนา เขาจึงรู้สึกเดือดดาลมาก จนไม่อาจระงับโทสะไว้ได้ เขายิ่งโกรธ ยิ่งโมโห ยิ่งทุกข์ใจ จนถึงขนาดลงมือทำร้ายตัวเอง และจบชีวิตลงอย่างน่าเวทนา ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ ขอฝากข้อคิดสำคัญ หลวงปู่เทสก์ เทสรังสี สอนให้เราเข้าใจว่า กายกับจิตเป็นคนละส่วนกัน กายดับได้ แต่จิตที่ยังมีกิเลสจะไม่ดับไปด้วย และแท้ที่จริงแล้ว ใจไม่ใช่กิเลส แต่เป็นเพราะใจไปยึดถือสิ่งต่างๆ จึงทำให้เกิดกิเลสขึ้นมา หากเราไม่รู้เท่าทันมัน ใจก็จะต้องได้รับผลของกรรม และเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะต่อไป เรื่องของนิครนนาตบุตร ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับ แม้เขาจะเพียรเคร่งครัดเพียงใด แต่เมื่อไม่รู้จักใจตัวเอง ไม่รู้เท่าทันกิเลส ก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับความยึดมั่นภายใน และจบชีวิตด้วยความทุกข์ทรมาน เราจะพ้นทุกข์ได้ก็ไม่ใช่เพราะการทรมานกาย แต่ต้องรู้จักปล่อยวางจากใจ เริ่มฝึกดูจิต รู้ทันใจ ยอมรับความจริงของกาย รู้เท่าทันกิเลสที่แทรกเข้ามาทุกขณะ อยากให้ทุกท่านลองพิจารณาคำสอนเหล่านี้ดูนะครับ และลองนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะธรรมะไม่ได้อยู่ไกลตัวเลย แต่ใกล้แค่ใจที่รู้เท่าทันเท่านั้นเอง